นิทานเรื่องกบกินเดือนเป็นเรื่องเล่าที่อธิบายถึงปรากฏการณ์จันทุปราคาแต่ก่อนคนกับสัตว์เปนดำรลงชีวิตอยู่ด้วยกันแต่ด้วยมนุษย์นั้นมีความสละและมีไหวพริบพร้อมกับทิ่สำนึกที่หลายกว่าสัตว์ฉะนั้นมนุษย์จึงได้เป็นเจ้าแห่งสัตว์และขนานนามโลกแห่งนี้ว่าเป็นเมืองมนุษย์ อยู่มาวันหนึ่งเกิดมีภัยแหง้งขาดแคลนน้ำแผ่นดินแตกแหง้งทั้งคนและสัตว์ลุ่มตายเป็นจำนวนหลายเมื่อเป็นดังนั้นมนุษย์จึงได้แต่งตั้งพญากบขึ้นไปขอฝนกับพญาแถนอยู่ถึงสั้นฟ้าเพราะไปถึงพญากบก็ได้ทูลว่าพญาแถนเอ้ยตอนนี้เมืองมนุษย์กําลังเดือด้อน,อนขาดแคลนน้ำฝนขอทานจงประทานน้ำฝนแก่มนุษย์ด้วยเถิด พอได้ยินดังนั้นพญาแถนก็บันดาลฝน,นให้ตกลงมายังเมืองมนุษย์แต่ว่าฝนที่ตกเป็นจำนวนหลายนั้นได้เหตให้เงิือนซานบ้านซองพร้อมกับสัต์สาวะสิ่งทั้งหลายล่มหายตายจากและจมไปกับสายน้ำเมื่อเป็นดังนั้นพญากบจึงได้กลับพื้นไปเพื่อทูลบัญหาดังกล่าวให้เก่พญาแถนได้หับหู แต่พญาเถนลำคานและได้ล่าวให้กุบดังลกาววาต่อไปโบต้องขึ้นมาลบก,กวนคอยอีจากนั้นพญาเถนก็ได้เสกดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ขึ้นมาสิองดวงเพื่อดับฝนให้แก่เมืองมนุษย์แต่สัมผัสเหตุให้เมืองมนุษย์กลายเป็นเมืองที่มีแต่กังเวินแต่บ่มีกังคือเหตุให้พืชสัตว์คุนล้อถ่าววันตาย ยน,นความแห่งแรงที่เกิดขึ้นจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ทั้ง12ดวงด้วยเหตุนั้นจึงเหตุให้พญากบตัดสินใจบินขึ้นไปถึงฟ้าเพื่อกืนกินดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เพื่อช่วยให้มนุษย์หลุดพ้นจากการตายด้วยความแห่งแรง ก็จบลงไปแล้วกับในิาานเรื่องกบกินเดือนเป็นจังไรแน่ถ้าถึกใจก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถึกใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านในเด้อแล้วเจอกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย